ข่าวด่วน กันจอมพลัง เตรียมใช้รถแห่กดดันชาวกัมพูชา อังคณา เตือนละเมิดกฎหมายสิทธิมนุษยชน สระแก้ว 13 ตุลาคม 2568 ประเด็นร้อนระหว่างกันจอมพลัง และนางอังคณา นีละไพจิตร สมาชิกวุฒิสภา และนักสิทธิมนุษยชน กลายเป็นที่สนใจในสังคมไทยอีกครั้ง วันนี้กันจอมพลังประกาศจะนำรถแห่พร้อมเครื่องเสียงไปเปิดเพลงและเสียงต่างๆ เพื่อกดดันชาวกัมพูชาที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว โดยกล่าวว่าคืนนี้มีทีเด็ด และเตือนนักสิทธิมนุษยชน อย่าเก่งแต่กับคนไทยเพียงอย่างเดียว ด้านอังคณา นีละไพจิตร แสดงความกังวลว่าการกระทำดังกล่าวอาจละเมิดอนุสัญญาต่อต้านการทรมาน หรือ CAT และอาจนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายในเวทีสากล พร้อมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความระมัดระวังและเคารพสิทธิมนุษยชน อย่างไรก็ตามชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เช่น แม่ค้าชายแดนช่องจอม กลับเห็นด้วยกับการกระทำของกันจอมพลัง มองว่าเป็นการแสดงออกถึงความเดือดร้อนของประชาชน และแนะนำให้นางอังคณาลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบสถานการณ์จริง สถานการณ์ยังคงตึงเครียดและประชาชนหลายฝ่ายจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดต่อไป